สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสอเจริญพัฒนาค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตคันเล็กให้ดูบ้างค่ะ โอ้สายันทำอะไรเนาะ โอ้โอ้
รูใหญ่จัด ต้องเชื่อมทรมานอีกแล้ว
อันนี้ก็ ทำ ฝาอุ้มค่ะ ข้างบนทำใหม่ค่ะ เอาน้ำไหม ปิด
อันนี้ไปได้ไหมอ่ะ เอาไว้ติด ติดทำน้อยเนี่ย ทำหุ้มเสร็จติดตามหุ้ม
อันนี้ทำไมถึงทำใหม่นะยัน อันนี้ทำไมถึงทำใหม่นะ
มันไม่ได้ชาร์จ มันพับไม่ได้ นู่นอุ้มเก่าอยู่นู่น
อันเก่าเนาะ อันนั้น
อุ้มสี่เหลี่ยมไหม
อันนี้ล่ะ
อุ้มสี่เหลี่ยม
อันนี้ได้ฉากไหม ได้เลยเนาะ
มันเป็นอย่างนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากกันนิดนึงอย่างนี้
อันไหน อันตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้แหละ
โยม ตกไหมเนี่ย
ที่ว่าเห็นเห็นข้างในข้างล่างรูข้างบน นี่ไม่ใช่นะมันต้องอยู่ห่างอย่างนี้ มันมันจะมีฝาปิดมาอย่างนี้อีกทีหนึ่งปิดอย่างเงี้ยกั้นไม่ให้ข้าวรั่ว นี่อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังแค่เห็นอย่างนี้ทำไมมันเล็กรูใหญ่หรือไม่ใช่นะครับ ก็เนี่ยเป็นเงี้ยมันจะอยู่ห่างขนาดเนี้ยแล้วก็จะเป็นเหล็กแบนปิดอย่างนี้กันข้าวรั่ว
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว เอาไปเชื่อมข้างล่างด้วยกันนี้
อ่ะ ฉี่อ้าว โอเค อย่างนี้ค่อยยืนได้หน่อย เมื่อกี้ก็ตก
อยู่ดับตู้ที่ก่อน เร็ว
ปิด
ติดตู้น่ะ
ปิดก่อนพี่
ตรงไหนนั่นน่ะตู้แดงน่ะตู้แดงน่ะ
เดี๋ยวจะเอาลงไปเชื่อมข้างล่างแล้วก็ใส่เลส
เอาตู้น้อยตู้น้อย โอ้ตู้แดง
แล้วก็เอาขึ้นมาใส่
ใส่คืน
อืม ฝาข้างฝาข้างเชื่อมเสร็จแล้วก็ใส่เลสได้แล้ว เดี๋ยวแต่ฝาเนี่ยทำยากหน่อย
อืม
อุ้มก็ แบบคันใหญ่นั่นแหละ ฝากันคันใหญ่แต่ว่า มันจะยากแต่ฝานี้ ฝานี้ง่ายใส่ง่าย
ตัวตรง
ตัวตรงง่าย
เนี่ยห้อยตัวนี้ก่อนนะ อะไร
ถ้า เราทำเป็นก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวเขาลงไปรอรับก่อน อันนี้ก็ ช่วงล่างก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเต็มเต็มเลย จะเต็มเลยนะ
โซ่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซ่โซ่
ได้ไหม
อันนี้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ไม่ต้องรู้เลยหรอกอาจจะเป็นตัวมันที่
เพราะว่า ทางนั้นเขาบอกเขาก็เพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ทำด้วยนะ
ส่วนพวก ห้องตัวเดินนี่สายันก็รื้อเช็คใหม่หมดเลยค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ
เชื่อมนอกแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยว ประตูดิ
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝาตัวเก่าค่ะ จุดๆ เนี่ย มันก็จะเป็น
มาด้วย
แบบนี้ค่ะ สายันก็จะเปลี่ยนทำเป็นแบบเหมือนของคันใหญ่ค่ะ ตรงด้านหน้าก็จะโค้งๆ
บอกชื่อมันมาแล้วแชร์กันได้
ส่วนสติกเกอร์เดี๋ยวรอดูอีกทีค่ะว่าจะติดหรือไม่ติด
อุ้มเก่ามันไม่ได้ฉากอุ้มเก่าอ่ะ
อ่ะ นี่ไง
เลยทำฐานสี่เหลี่ยมใหม่แล้วก็มันก็เลยดูไปมันมันไม่ตรงกันกับ นั่น
กับตัวเก่า
ไม่ใช่ ข้างหลังใหญ่ข้างหน้าข้างหน้าเล็กอุ้มเก่าไปก่อนแล้วพอปิดไปอยู่อย่างนี้เนี่ย
นั่นไงดูไปมันน่าเขาจะทำให้ ให้แต่มันเสร็จได้ใช้อย่างนี้หรือเปล่าเนาะ
เราไฟลงมาก็ได้
อ่ะ
ไม่ถึงร้อยดิ
ตัวนี้ตรง ตัวนี้ตรง
เดี๋ยวเชื่อมเชื่อมเสร็จได้ใส่เรือใส่เลสเลย เลสเก่ามันได้ไหม
เบ็ดเก่ามันเนาะ เก่ามันสวยบ่ อืมเอาเล่นใหม่เลย ไม่ดีเหรอ
เลสเก่าเป็นไง
เก่ามันไม่สวยไง
อือหือดูฝากันเลย โคตรเจ๋งเลย เจ๋ง
เอาอันใหม่เลยไหม
ทำไมใหม่ก็ไม่มีดี
พอไหม อันนี้ก็สติกเกอร์อันนี้หนูสั่งมาไว้แตะรถอัดค่ะ แต่มันก็มีสติกเกอร์ที่พี่แก ส่งมายังไม่ครบค่ะมัน ตกหล่นอย่างนี้นะคะ เราเพิ่งแต่เช็คของเมื่อวานเลยว่าของมันไม่ครบ พี่แกก็เลยว่าเดี๋ยวแกจะหาให้ค่ะ เพราะว่าแกไม่ได้เป็นคนจัดส่งมาให้เรา
อุ้มนี่กว้างกว่าเดิมอยู่ยาวกว่าเดิม
ไหน
อุ้มตัวนี้ยาวกว่าเดิม
ที่จะทำไม
ได้เลนไหม สรุปต้องใส่เลนใหม่
พอไหม
เลนนะเลนน่าจะโอเคอยู่เพราะว่ามัน
เลดอะพอไหม
ถ้าไม่พอไงก็
สุรินทร์
แค่นี้
ถ้าให้พอไงก็สุรินทร์อยู่ตรงนี้ คือแต่ตรงนี้
ถ้า ถ้าเป็นคันใหญ่อะมันสี่แผ่นเลย
วันนั้นมันใหญ่มากเลยเนาะ
เพราะเพราะว่าฝามันใหญ่
ตอนนี้อันนี้ทำอะไรเนี่ย เชื่อมเหรอ
เชื่อมเชื่อมแล้วก็ใส่เลนเลย
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้สายันไล่เชื่อมค่ะ เดี๋ยวเจอกัน อีกทีตอนสายันใส่เลดเลยค่ะ ไม่จบ
ช่วย ขา
โดนไม้เต๋อ ปล่อยได้เลยไหม ปล่อยได้แล้วฮะ
ไว้ไว้มันมันดูกันเองถือไว้
โอเค อืม
อืม
ฮะ
อืม มันไม่เสมอกันเลย หัวตัดมันไม่ค่อยดีแล้ว
โอเค
แล้วเปลี่ยนหัวใหม่
หัวมันตัดหลายรอบแล้วเนาะ อย่าอย่าอย่า
ร้อน นี่ได้พันมาปีที่แล้วปีนั้นก็โอ้โห ไม่
มันเกียร์
มาก็ยาก
อีนั่นกับพัสมาล้วนๆ
พัสมือนั่นนะพัสมือ
พัสมาคนเก่า ล้วนๆ
นั้นพัสมือเลยนั้น ย้ายมือ ใส่เชือก
เอานี่ไปวางถังไปวางอีกอันหนึ่งวะ เอาถังไปวางสองข้างเงี้ย เอาไหมอ่ะ
ไม่ต้อง เดินหนีเอา
โอเค
โอเคถูกต้อง
โอเคยัง
รู้สึกว่า ฝั่งคนนี้จะใหญ่กว่าข้างนี้
โอเคแล้ว
ปาดขานั้นได้เป็นอยู่
อืม
หกสิบ เกินไหม เหลืออีก
โอเค
อันนี้ก็
มันก็จัดไป
มันกว้างเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบสอง ได้สองแผ่นไหมเนี่ย อือหือ
ไม่ดึง
ถ้าประมาณสักร้อยยี่สิบได้ ถ้าร้อยยี่สิบมาได้อยู่ อีกแผ่น เกิน ขาดนิดนั่นนิดนิดหน่อย
อืม
ก้มเชื่อมปวดเอว
แดดส่องลูกตา ควันไปทางไหนเนี่ย ลบควันก่อน วัวเปิดน้ำอีกแล้วหรือเปล่า
อืม
วัว อืมร้อน
ปวดเอว
เดือดเดือด
ควันออกเลย
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ไม่เห็นเลย รดน้ำก่อนแม่ไอ้ขี้นั่นมันเกาะเยอะ
แดดส่อง
หมดไปแล้วสองเส้นรวด ขอนั่งก่อนปวดเอว
หาอะไรคะ อีกแล้ว อื้อหือควันไปทางไหนเนี่ย
นี่สวยน่าดูนะ
เดินหนีควันนะเนี่ย วนจนจะรอบแล้วเนี่ย
จะใส่น้ำงี้เสียงเหล็กขึ้นสนิม ต้องรีบทำความสะอาดแล้วก็ทำสีเลย
เสร็จยังจ๊ะ
สรุปใช้ลวดประมาณสามเส้น
โอเค เรียบร้อย
อืม รอยเชื่อมมันร้าวหรือเปล่า
โอเคอยู่
เนื้อตัวไหนแล้ว
อัน อัน
มันอันแรกอันที่สอง
อัน อันไหนอ่ะ
ดูดนะเนี่ยเอามือมาใส่ดูดดู
เอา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  สวยเลยคราวนี้
เสร็จแล้วครับ
หนึ่งอัน หนึ่งฝั่ง
หนึ่งฝั่ง
มีทั้งหมดสี่ฝั่ง คืนนี้เสร็จไหม
เลนหมดก่อน
เสร็จไหมคืนนี้
เลนน่าจะไม่พอหรือเปล่า
อันนั้นแหละ ไม่ได้ปะ
อันนั้น ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ถ้าไอ้นั้นเอาโค้งนั้นคงจะยากเพราะว่า ตัวนี้มันต้องโค้งเราต้องวัดดูโค้งมันก่อนว่าโค้งมันน่ะ
เนี่ย เอาตัวนี้
เท่าไหร่
เอาตัวนี้ไงเนี่ย
แล้วมันจะกินเลนเยอะไหม ตอนตอนที่เราโค้งอ่ะไม่รู้มันจะกินเลนเยอะไหม อย่างเงี้ย
อืม
รอยไม้
ไม้มันไหม้อะ
ก็มองเห็นหน้าคน หน้าคนหล่อ ไม่อยากจะชมตัวเองเลย
อืม
ว่าเก่งขนาดนี้
เอาหันมาทางนี้หน่อยดิ เสร็จไปหนึ่งฝั่ง โอเคยัง
เสร็จแล้วเอาไปเกี่ยวได้เลยลูกพี่
บอกใคร เจียอะไรเจียอะไร
เกี่ยวเลย นี่รอยรอยตัดโดนไม้ ขี้เหร่เลย ข้างในได้
ก็เขาเขาบอกแล้วว่ามันมันไม้
ไม้นู่นน่ะรอยไม้
นั่นแหละ
รอยดำดำ
เราค่อย
ดำดำมันดำดำดำ
ทำความสะอาด เจียอะไรออกเจียเหล็กนั่นน่ะ
เจียเหล็กเหล็กยันเนี่ยออก เหล็กค้ำเนี่ยออก ไปหยิบอะไร เลือกใครเกี่ยวเลย
อืม
แล้วเลยฝั่งหนึ่งนะฝั่งหนึ่ง ต้องเจียเหล็กเนี่ยเอาละเหล็กเนี่ยไปใส่ตัวของโน้น แล้วก็มาตัดเชื่อมใส่ จะได้เสร็จ วันนี้นะจ๊ะ
ค่ะเดี๋ยว ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าเนาะตอน อุ้มเสร็จเลยเนาะ น่าจะอุ้มเสร็จเลยคลิปหน้าอาจจะได้เจออีกทีกันก็คือตอน อุ้มเสร็จค่ะ
คืนหน้าก็ส่งรถเลย
เออลืม น่าจะเสร็จคืนนี้แหละเอาเสร็จคืนนี้มันก็เสร็จคืนนี้
อืม เหรอ
แต่เขาจะหนี
ถามคนทำได้เมื่อคืนตีหนึ่งนะ
เขาจะหนีไหนตอนที่เขาไปนอนนั่นตีหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่ตอนเองไปอะไม่รู้ตีเท่าไหร่
รถเชื่อม นั่งหลับอยู่จะตีสองแล้ว
ตีหนึ่งแล้วเขาไม่ไหวแล้วไปนอนเลยแล้ว หนาวด้วยเมื่อคืนหนาวจน คืนนี้จะเอาคืนนี้เสร็จไหมจอ
อืม
จะทำคืนนี้เสร็จไหม
ถ้าเหล็กมีอ่ะเสร็จอยู่
เออมันก็ต้องลุ้นในตอนนั้น
ไม่ปูไปซื้อ มีตังค์ไง วิ่งไปซื้อแป๊บหนึ่ง
ไม่มี
ได้ไปซื้อมาไว้เพื่อทำคืนนี้เสร็จเลย ไปกู้ใครมาก่อน ก็ได้อีกแผ่นหนึ่งเสร็จแล้วได้อุ้ม ก็ได้ฟ้าใหม่หมดเลยคนนี้เนาะ
อืม
แต่งอยาก
ตัวเนี้ย
อืมหนา
อืม
แล้วเดี๋ยวเจียนออกไป
อ่ะโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอน อุ้มเสร็จค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ